สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอลจะ แอลอะสั่งตัวนี้ ชานมของ KOI Thé มาลองกันสั่งแบบว่าที่แบบว่าไม่เอาน้ำแข็งนะคะ พอดีว่าแอลอะไปเจอคลิปคลิปนึงแล้วเหมือนเขาอะสั่งแบบไม่เอาน้ำแข็งแล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเขาให้เต็มเลย ก็คืออันเนี้ยไม่มีน้ำแข็งนะคะทุกคน แล้วได้เต็มขนาดนี้เต็มแก้วเลย อันเนี้ยแอลสั่งตัวแก้วใหญ่กับแก้วกลางมาสองอันที่แบบว่าไม่ใส่น้ำแข็งเลยทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองเอามาเทใส่แก้วนี้กันว่า เอ้ย ถ้าเกิดสมมติว่าเอามาเทแล้วอ่ะ มันจะได้จริงไหม โดยที่เดี๋ยวแอลมีน้ำแข็งของตัวเองแล้วก็เอามาใส่ดู ว้า ขออนุญาตใส่ไปสักสองก้อนแล้วกัน เอื้อ ปึ๊บ เราจะลองแก้วใหญ่ก่อนนะคะว่าใส่แก้วนี้แล้วมันจะได้แค่ไหน เปิดยังไงล่ะทีนี้ เออ อ่ะ เดี๋ยวน่าจะโอ้ อันนี้เดี๋ยวเอาไปใช้กรรไกรเจาะทีนึง เอือใช้ อ่ะ <laughs> เปิดรูไปแล้วนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองขอเอาผ้าลองนิดนึงนะครับชื่ออืมได้แล้ว หนึ่งแก้ว กับอันนี้ที่ออกไปนิดนึง แค่นี้ โอเค อันนี้เป็นแก้วใหญ่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวแอลมาลองแบบว่าเป็นแก้วเล็กดู ก็คือเดี๋ยวจะเอาอันนี้กับใส่แก้วอันนี้นะคะ ดูว่ายังไง ขอใส่น้ำแข็งสองก้อนเหมือนเดิมโอเค แล้วก็กรรไกรแอลเจาะรูเล็กก่อนนะคะ ชื่อ โอเค อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบแก้วขนาดแบบว่าไซส์ M ขนาดกลาง มีเดียมเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ จึ๊ง ก็คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแก้วใหญ่หรือว่าแก้วแบบว่ากลางเนาะ มันก็สามารถแบบว่าซื้อมาโดยที่ไม่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็เอามาใส่น้ำแข็งเอง แล้วก็กินกันประมาณ ถ้าถ้าสมมติว่าเอามุกออกแอลคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณแบบว่าคนละหนึ่งแก้วสองคนอะไรแบบนี้เนาะ สุดยอด เยี่ยมเลยทุกคนวิธีนี้ work นะคะ เดี๋ยวแอลขอลองกินให้ดูก่อนที่จะจบคลิปนี้ไป เออโอ๊ะหลอดแตก <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่นะคะอืมอืมอืมข้นอร่อยเหมือนเดิม อ๋อ เดี๋ยวแอลอยากลองชิมแบบว่า แบบไม่ใส่น้ำแข็งมันจะแบบเข้มข้นแค่ไหนนะคะ ขอลอง อือหือ ชื่นใจมาก ก็สั่ง อ่า KOI Thé มาลองก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดแบบว่าใครอยากแบบว่าลองแก้วเนี้ยแอลคิดว่าน่าจะแบ่งได้ประมาณสามคนอยู่ แต่ว่าแก้วเนี้ยสองคนแบบว่าเต็มแก้วแบบเนี้ยกำลังดีค่ะทุกคนเอามาแบ่งกัน แต่ว่าเราก็แบบเอาน้ำแข็งที่บ้านหรืออะไรเงี้ยมาใส่เนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน อร่อยมาก ไปลองกันค่ะ ชื่นใจ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ